สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ ความแตกต่างที่ทรงคุณค่าของคุณคือเรื่องอะไร และมันทรงคุณค่าแบบไหนไพ่อยากจะบอกอะไรในวันนี้นะคะก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คพลังงานของคุณผ่านไพ่สำรับนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยไปอ่านไพ่สำรับนี้ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบ แม่หมอขอดูพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ ว่าตอนนี้ คนที่เข้ามาชมคลิปเป็นแบบไหนอะไรยังไง อารมณ์ความรู้สึกเป็นแบบไหน ไพ่ใบนี้ขึ้นบ่อยไหมบ่อยเนาะแม่บอกว่าบ่อยนะ พลังงานของคุณน่ะ ก็เหมือนเดิมคุณเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีสภาวะของความเป็นผู้นำค่อนข้างแบบสูงมากๆ แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองแล้ว รู้ว่าคุณค่าของตัวเองมันคืออะไร และส่งออกคุณค่าของตัวเองอะสู่ภายนอก สู่โลกภายนอกได้ สามารถสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนมากมาย เพราะคุณทำด้วยใจอ่ะ คุณมีความจริงใจ คุณต้องการให้สังคมนี้ดีขึ้น คุณต้องการให้ผู้คนได้มีความสุขมากขึ้น ให้เขาได้มีพลังงานที่ดี มีความถี่ที่ดี รวมไปถึงการต้องการที่จะให้โลกใบนี้มีความสุขในระดับนั้นเลย หรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองเนี่ย คุณอยากที่จะเลี้ยงดูคนในองค์กรให้เขามีชีวิตที่สุขสบาย มีความปรารถนาแบบนั้น มาในระดับความเป็นผู้นำ และก็ไตร่ตรอง ศึกษา เพิ่มเติม ละเอียด รอบคอบ ทุกอย่างคือคุณ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า perfect ต้องทำอะไรให้ perfect ไม่ถึงกับว่าแต่งเนื้อแต่งตัวฉันจะต้องเนียบต้อง perfect แต่การใช้ชีวิตของคุณน่ะ น่าจะต้องออกมาในรูปแบบของการความที่ perfect ที่สุดอะคือจะอยู่แบบสังกตายไม่ได้ จะปล่อยให้มันไปวันๆไม่ได้อะชีวิตมันต้องมีระเบียบแบบแผน มันต้องมีเป้าหมายอะไรแบบเนี้ย คุณใช้ชีวิตแบบนั้นมา คุณไม่เรียกว่าจริงจังแบบค่อนข้างซีเรียสมันไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่คุณก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองไปวันๆแน่นอนแม่หมอเชื่อแบบนั้น และคุณอยากที่จะให้ทุกคนเขาเป็นแบบนั้นด้วย คือมีความปรารถนาว่าไม่ต้องทำตามคุณทั้งหมดอะแต่ดูแลตัวเองกันได้ให้ได้นะ ออกจากจุดแย่ๆได้ด้วยตัวเองนะ หรืออะไรแบบเนี้ย มันคือพลังงานที่มีความชัดเจนในเรื่องของสภาวะความเป็นผู้นำและคนที่มีความหวังดีกับผู้อื่นอย่างจริงใจ อยากที่จะให้ทั้งหมดทั้งมวลในองค์กรหรือแม้กระทั่งบนโลกมนุษย์ใบนี้หรือในครอบครัวคุณอะไรก็ได้เนี่ยมันเป็นวงกว้างจริงๆอ่ะให้เขามีความสุข เรามาดูว่าไพ่สำหรับนี้นะคะ จะบอกอะไรเกี่ยวกับความแตกต่าง ที่ทรงคุณค่าของคุณ จากตัวตนของคุณเนี่ยแม่หมอก็สังเกตว่า แตกต่างพอสมควรอ่ะเพราะความคิดความอ่านของคุณเป็นผู้ใหญ่ความคิดความอ่านของคุณมีหลักเกณฑ์ มีหลักฐานทุกอย่างว่าทำตรงนี้มันสำเร็จนะมันมีหลักฐานอยู่ตรงนี้แล้วนะไม่ได้พูดด้วยความแบบเชื่อแบบหลับหูหลับตาเชื่อแล้วก็มาบอกคนอื่นมันไม่ใช่อ่ะคุณรู้คุณได้ปฏิบัติคุณได้กระทำสิ่งนั้นแล้วแล้วคุณก็ไปอยู่ในจุดที่มันประสบความสำเร็จแล้วแล้วคุณก็จะนำคนอื่นเขาอ่ะให้มาตรงนี้เห็นภาพแล้วนะทุกคนเห็นภาพแล้วนะแล้วมาทางนี้เถอะ เนี่ยคนที่มีลักษณะแบบนี้เขาจะอยู่ในจุดของคนประสบความสำเร็จแล้วอ่ะแล้วคนที่เขายังต้องหาทางออกอยู่อ่ะเขาจะไม่เข้าใจคุณอ่ะ คุณเข้าใจความหมายไหมหมอไหมความคิดของเขาอ่ะความคิดของคนที่แตกต่างกับคุณเนี่ยนะอาจจะว่านี่คือคุณนะแล้วนี่คือคนอื่นเนี่ย เขายังต้องผ่านกระบวนการนี้ไปอีกอ่ะกว่าจะไปถึงความคิดของคุณตรงเนี้ย ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องยากที่จะต้องต่อสู้กับความแตกต่างอ่ะที่คุณมีอ่ะ ความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยก็ว่าได้ แล้วไพ่อยากบอกอะไร หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วย8เหรียญ แล้วก็ Justice ไพ่อยากจะบอกว่าเป็นตัวของตัวเองเถอะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นแหละไม่ต้องไปพยายาม ไม่ต้องไป The Magician ใต้สำรับไม่ต้องไปพยายามทำให้ต้องเอาใจคนอื่นนะไม่ต้อง Justice อะทำในสิ่งที่ถูกต้องอย่างเดียวนั่นคือมาตรฐานที่คุณต้องจับไว้ในสิ่งที่ถูกต้องคืออะไรก็คือไม่ต้องเดือดร้อนคนอื่น ไม่เดือดร้อนตัวเอง คือตาช่างอ่ะมันคือศีลธรรมตาช่างอ่ะความคิดเห็นไหม แค่คุณคิดว่าคุณมีความหวังดีกับคนอื่นเขาแล้วทีนี้ส่งการกระทำนั้นออกไปและการกระทำนั้นก็เห็นผลว่า มันไม่ได้ทำให้เขาเดือดร้อนเลยฉันไม่ได้ไปขุด เงินขูดอะไรใครเขาหรือฉันไม่ได้ไปทำอะไรให้คนอื่นเสียน้ำตา แล้วตัวฉันเองก็มีความสุขนะในการที่ฉันจะได้ให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นอ่ะ คุณตั้งใจทำงานในตรงนี้มากๆก็ทำต่อไป ทำต่อไป คุณเป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์และส่วนใหญ่โลกไม่ได้มีนักวิทยาศาสตร์กี่คน คนที่จะมาเรียนวิทยาศาสตร์คนที่คิดค้นอะไรที่มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์คือเขาต้องมีความคิดที่มันแตกต่างแล้วเขาไม่ได้เชื่ออะไรแบบงมงายอ่ะและนั่นคือตัวคุณที่คุณไม่เชื่ออะไรที่งมงายอยู่แล้ว และจงมั่นใจเถอะคุณก็เป็น อีกหนึ่งพลังงานที่จะสร้างคุณค่า มันไม่ใช่ให้กับคนอื่นอย่างเดียวมันสร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วย สร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเองด้วยดังนั้นสิ่งที่จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยคือความพอใจ คือการรักในสิ่งที่ตัวเองมีรักในสิ่งที่ตัวเองเป็น และรักในสิ่งที่ตัวเองทำ มันคือ ตัวนำร่อง ในการใช้ชีวิตคุณ ประสบการณ์สอนคุณ ถ้าคุณไม่เจออุปสรรคและปัญหา คุณจะไม่เก่ง บอกได้เลย ถึงแม้ในจิตในใจของเราเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องการเนาะ ทุกคนอยากจะมีชีวิตที่ราบรื่น สุขสบายราบรื่น ไม่มีอุปสรรคและปัญหา แต่แบบนั้นมันจะช่วยอะไรคุณได้ มันจะทำให้คุณได้เติบโตในด้านไหนล่ะ ไม่ได้เลย ดังนั้นทุกความผิดพลาดทุกอุปสรรคและปัญหา จงจำเอาไว้ว่าสิ่งนั้นก็คือประสบการณ์ สิ่งนั้นมันคือสิ่งที่จะทำให้คุณได้เติบโต และสิ่งนั้นแหละมันเป็นตัววัดคุณค่าของตัวคุณ ว่าคุณจะดีมากขึ้นกว่าเก่าแค่ไหน ถ้าไม่เจออุปสรรคและปัญหา เราจะอยู่เท่าเดิม เราจะไม่เติบโต เพราะเราจะไม่รู้จักปรับปรุงและแก้ไข ในส่วนที่เราเจอ ไม่ต้องไปกังวลใจ เสียใจในข้อผิดพลาด เสียใจว่าทำไมต้องเจอแบบนั้นแบบนี้ เสียใจว่าทำไมเราเป็นแบบนี้ ทำไมเขาว่าเรา ทำไมนู่น ไม่ต้องเสียใจใดๆทั้งสิ้น มันคือตัวคุณ ยังไงคุณก็ห้ามไม่ได้ มันคือตัวคุณ เชื่อและศรัทธาตัวเองว่าตัวเราทำดีที่สุดแล้ว และฉันก็จะทำดีต่อไป ฉันก็จะยึดมั่นในคุณงามความดีของฉันนี่แหละ คนทุกคนไม่รังเกียจความดีหรอก และทุกคนมีเป้าหมายเดียวก็คือว่าสิ่งดีๆ คุณเห็นไหม เห็นอะไรบางอย่างไหม ถึงคนที่เขาไม่ได้เชื่อแบบเดียวกันกับคุณ เขาก็อยากได้สิ่งดีๆ ถึงคนที่เขาอยู่นอกศาสนากันกับคุณหรือทั่วโลกในนี้ เขาทุกคนก็ปรารถนาสิ่งดีๆ ปรารถนาชีวิตดีๆกันทุกคนนะ ดังนั้นถ้าไปรังเกียจสิ่งดีๆ ถ้าเราไปรู้สึกแอนตี้กับสิ่งดีๆ แสดงว่าเรากำลังผิดทาง หาความรู้สึกดีๆของตัวเองให้ได้ ความรู้สึกดีๆที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนความรู้สึกของคนอื่น คุณอาจจะกินชานมไข่มุกแล้วรู้สึกดีมาก ส่วนบางคนเขาบอกว่าเขากินกาแฟรู้สึกดีกว่า เนี่ย ความรู้สึกดีๆมันจึงไม่เหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกัน ไม่จำเป็นจะต้องรู้สึกดีในเรื่องเดียวกัน ดังนั้นสิ่งที่คุณรู้สึกดีได้จากตัวของคุณมันคืออะไร โฟกัสไปที่สิ่งนั้น โฟกัสไปที่สิ่งนั้นนะคะ The Magician ก็ขึ้นมาอีก คุณเป็นเหมือนนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นเหมือนนักวิทยาศาสตร์ เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่อยๆอ่ะ นั่นแหละคือคนเก่ง คนที่เขาจะรู้เลยว่าเขาจะทำอะไร คนที่เขาจะประดิษฐ์ คนที่เขาจะสร้างอะไรได้สักอย่างเนี่ย เขาก็คือคนคนนี้ ก็คือคุณเนี่ยแหละ คุณจะได้สร้างสรรค์ผลงานของตัวเอง ในแบบฉบับที่มันเป็นตัวของคุณจริงๆ คุณจะได้สร้างตัวตนของคุณในแบบฉบับที่เป็นตัวตนของคุณจริงๆ คุณลองแล้วอ่ะ ลองไปหมดแล้ว ลองจะเป็นคนนั้นแล้ว ลองเป็นคนนี้แล้วอ่ะ สรุปสุดท้ายแล้วเป็นใครที่มีความสุขที่สุดนั่นแหละคือการเป็นคุณ คุณอาจจะเป็นคนเรียบร้อยแบบ ฉันต้องเป็นคนเรียบร้อยเพราะเขาบอกคนเรียบร้อยคือคนที่ดีมากก็พยายามเป็นคนเรียบร้อยทั้งๆที่ตัวเองก็อยากจะร้องเพลงทั้งๆที่ตัวเองก็อยากจะ คอมเมนต์ใครเขาว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณก็อยากจะตอบโต้บ้างตอบโต้ไม่ได้ ฉันตอบโต้ไม่ได้เพราะฉันเดี๋ยวคนอื่นมองว่าฉันไม่ดีอึดอัดตายเลย มันไม่ใช่ตัวคุณอ่ะก็เป็นตัวคุณนี่แหละไม่ได้แรงจนเกินไป ไม่ได้อ่อนโยนจนเกินไปในเมื่อมันเป็นตัวคุณคุณลองมาหมดแล้วดินน้ำลมไฟอ่ะลองเป็นคนแบบนั้นแล้วลองเป็นคนแบบนี้แล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวเราอ่ะ ลองเป็นคนที่ เป็นทุกอย่างให้กับคนอื่นแล้วมันก็ยังไม่ใช่ตัวเราอีก ดังนั้นคุณจะต้องหาความเป็นตัวตนของคุณให้ได้ ลงตัวที่สุดสิ่งที่คุณต้องการอะไรที่คุณต้องการอะ อะไรที่คุณคิดว่าคุณเป็นคุณทำคุณมีแล้วมันคือ power ก็ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นเลย แล้วก็6เหรียญ ความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ถ้าเดี๋ยวขออีกใบหนึ่ง ขออีกใบหนึ่งเป็น5ไม้เท้า5ไม้เท้าแล้วก็4ไม้เท้า5ไม้เท้าแม่หมอขยาย5ไม้เท้าเป็น4ไม้เท้าแล้วก็ราชาถือดาบ ราชาถือดาบ Temperance 8ถ้วย The Hierophant แม่หมอขยายเยอะเพราะแม่หมออยากจะพูดในเรื่องนี้จะถูกต้องไหม The Hermit โอเค แม่หมอรู้ว่า ในใจของคุณเนี่ย เดี๋ยวนะ King of Pentacles ใต้สำรับ King of Pentacles ใต้สำรับ คุณรู้สึกว่าความแตกต่างมันเกิดขึ้นจากความคิดจริงๆแต่ก็จะต้องอยู่ในสังคมอ่ะ คนที่เขาเห็นต่างเราจะต้องอยู่กับเขาอ่ะเขาอาจจะเป็นคนในครอบครัวเขาอาจจะเป็นเพื่อนเขาอาจจะเป็น คนรักเป็นไปได้หมดเลย คุณเห็นไหมไพ่ใบนี้อยากบอกอะไรทุกคนมี passion ของตัวเอง และทุกคนจะพูดในสิ่งที่ตัวเองถือไว้ ทุกคนจะสื่อสารในสิ่งที่ตัวเองคิดในสิ่งที่ตัวเองถือไว้ มันอาจจะคนละทิศทาง มันอาจจะคนละทิศทางกันเลย คนนี้พูดกับคนนี้แต่คนนี้มองคนนี้คนนี้พูดกับคนนี้แต่คนนี้มองคนนี้เนี่ยคือมันสวนทางกันไปหมดเนี่ยคนนี้เขาพูดกับคนนี้แต่คนนี้กลับไปมองคนนี้เนี่ยอย่างไงมันเราเปลี่ยนอะไรไม่ได้ในเรื่องของความคิดคนอื่น เราเปลี่ยนไม่ได้ความคิดคนอื่นจงเห็นคุณค่าของความคิดของตัวเราเองนี่แหละและแม่หมอก็ขอบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราอะความคิดของเราอะทุกอย่างมันอยู่ในศีลธรรมอันดีงามอะทุกอย่างมันอยู่ในความถูกต้อง แล้วเนี่ยโดยที่ว่าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยคุณมีความสุขกับการแตกต่างเถอะมันสนุกออก ไม่เหมือนใครแล้ววันหนึ่งอะคุณจะเข้าใจ ว่าตัวคุณโคตรมีความสุขเลย แม่หมอก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยต่อสู้กับเรื่องพวกนี้มาก่อนในใจ คุณเชื่อไหมว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยสัญญาณของพวกคุณน่ะที่ก่อนที่แม่หมอจะมาสื่อสารกับพวกคุณแม่หมอจะต้องสัมผัสสัญญาณนั้นก่อน เสมอเสมอ มันเป็นสัญญาณที่แม่หมอเห็นถึงความแตกต่างของโลกใบนี้ของมนุษย์ทุกๆคน คุณเชื่อไหมบางคนกลุ่มคนที่เขาอยู่ในกลุ่มกัลยาณมิตรเดียวกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยมีสายเดียวกันอ่ะบางคนสายพลังงาน สายจักรวาลบางคนสายศาสนาอะไรก็ว่าไปแม่หมอจะยกตัวอย่างว่า บางคนสายจักรวาลสายพลังงานเนี่ยก็จะไม่ค่อย เรียกว่าไปดูในคอมเมนต์หรือความคิดนะจะไม่ค่อยตรงกับเรื่องศาสนาจะเถียงกัน จะรู้สึกว่า บูลลี่กันและกันโดยเฉพาะศาสนาเขาจะไปบูลลี่คนที่จักรวาล ก็เขาจะบูลลี่หนักเพราะว่าถ้าเป็นศาสนาเขาก็มีความศรัทธาใช่ไหม แล้วก็เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาศรัทธาเนี่ยมันเป็นแรงกล้าและมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมนุษย์คนอื่นถ้านอกเหนือจากความเชื่อตรงนี้แล้วคือต้องตกนรกแน่นอนจะต้องไปไม่ดีแน่นอนเขาเชื่อแบบนั้นส่วนคนที่เชื่อเรื่องระบบพลังงานเรื่องจักรวาลเขาก็จะคิดว่าทุกอย่างมันเป็นจริงในส่วนที่อยู่ตรงหน้าของเขา ครูบาอาจารย์อื่นๆไม่ได้มีความรู้ ที่ดีเท่าที่ควรนอกจากจิตวิญญาณของเขานอกจากตัวตนข้างในของเขา higher self หรือใดๆก็ตาม จนวันหนึ่ง หยุดที่จะทะเลาะ ข้ามความเชื่อแม่หมอจะพูดเหตุการณ์นี้นะคุณทุกคนหยุดที่จะทะเลาะข้ามความเชื่อกันแล้ว แต่คุณเชื่อไหมในตอนนี้ความเชื่อเดียวกันทะเลาะกันเอง ความเชื่อเดียวกันทะเลาะกันเองทีเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยก็คือว่ามันแตกต่างใช่ไหมแล้วทีเนี้ยไอ้ความเชื่อเดียวกันมาทะเลาะกันเองคุณสังเกตไหม เพราะว่าการที่เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นใหญ่ higher self หรือสิ่งที่ตัวเองเชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็น แล้วก็บูลลี่กันเองในสายพลังงานเดียวกันนี่แม่หมอขอยกในเกี่ยวกับระบบพลังงานเกี่ยวกับจักรวาลบูลลี่กันไป แต่คนที่ระดับเป็นอาจารย์แล้วเขาจะไม่บูลลี่ใครอ่ะจริงๆแม่หมอเห็นแบบนั้นอันนี้คือการที่เรามองในวงการนี้และที่แม่หมอเห็นเนี่ยคุณก็น่าจะสัมผัสได้ว่ามันมีคนที่ ต่อต้านกันเองแล้วมันเกิดพลังงานลบ และคนที่บูลลี่คนที่ต่อต้านเนี่ย แล้วเขาออกไปเป่าเป่าเป่าทุกอย่างทุกอย่างเนี่ย เท่ากับการไปตัดสินคนอื่นไม่ให้เกียรติความคิดคนอื่นถูกไหมทั้งที่ว่าคำพูดของคนคนนั้นก็เหมือนจะเป็นคำพูดที่ดีมีเหตุผลทุกอย่างแต่สิ่งที่เขาได้พูดไปมันคือการไปตัดสินคนอื่น คุณอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกตัดสินจากคนอื่นๆที่เขากำลัง บูลลี่คุณตัดสินคุณ แม่หมอพูดแบบนี้มาจะจบแบบไหน แม่หมออยากจะจบว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในศาสนา หรืออยู่ในระบบความเชื่อใดๆก็ตาม ความรู้ที่คุณได้รับมาใช่มันเป็นองค์ความรู้ภายในของคุณ แต่ก่อนที่องค์ความรู้ภายในของคุณจะถูกเปิดออกอะ จริงๆมันก็ไม่ได้เปิดจากตัวคุณเอง มันไปเปิดจากสถานการณ์ที่จักรวาลน่ะทำให้เห็นอยู่ตรงหน้า มีคนคนหนึ่งมาพูดแบบนั้นแบบนี้ พูดแบบสอดคล้องกับจิตวิญญาณของคุณมากเลย แล้วคุณก็ไปเก็ตในคำพูดนั้นโดยที่คุณอาจจะไม่ได้ให้เครดิตเขา ก็ได้ไม่เป็นไร แต่คุณก็เปิดก๊อกจากการที่คุณไปฟังตรงนู้นตรงนี้มาและจิตวิญญาณข้างในของคุณมันคอนเน็กมันก็ถูกเปิดออกมันเป็นองค์ความรู้ของคุณนั่นแหละ มันไม่ได้องค์ความรู้ของใครเลยเพราะมันเป็น กฎธรรมชาติอะความรู้บนโลกมันไม่มีใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แต่คุณสามารถเปิดก๊อกความรู้ของคุณได้จากอาจจะเป็นจากบุคคลที่เขาพูดอีกแบบนึงจากครูบาอาจารย์ที่เขาสอนเรามา หรือจากคนอื่นๆที่เราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วเราคิดได้หรอก ดังนั้นให้เกียรติซึ่งกันและกันมนุษย์เราทุกคน มีดีเหมือนกันแต่ความรู้อาจจะต่างความคิดอาจจะต่างตัวเราเองเราไม่อยากให้ใครบูลลี่เราไม่อยากให้ใครที่จะมาว่าเราเรามีความแตกต่างตรงนี้เราเห็นคุณค่าของตัวเอง เราก็ต้องเห็นคุณค่าของคนอื่นด้วย เราก็ต้องเห็นคุณค่าของ บุคคลอื่นๆที่เขามีความคิดที่เห็นต่างออกไปด้วย มันคือสีสันของโลกมนุษย์ใบนี้ พอคุณเข้าใจตรงนั้นปุ๊บทุกอย่างมันจะถูกเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ทุกอย่างจะไม่มีปัญหาในตัวของคุณคนที่เขามีปัญหามันก็เป็นปัญหาของเขาไป ปัญหาของคนกลุ่มอื่นถ้าถามแม่หมอมีปัญหาไหม แม่หมอคิดว่าแม่หมอไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนี้เพราะแม่หมอศรัทธาพวกคุณทุกคนน่ะ ถึงแม้คุณจะเห็นต่างใดๆก็ตามนะในเรื่องของความเชื่อเนี่ย แม่หมอสอน และพยายามที่จะบอกพวกคุณอยู่แล้วว่าจงเป็นตัวของตัวเองเนี่ย ไม่ว่าสิ่งที่คุณเป็นจะมีความเชื่อแบบไหนก็ตามขอเพียงแค่มันไม่ให้ทำให้ใครเดือดร้อนน่ะพอไม่ไป ตัดสินคนอื่นน่ะพอเพราะคุณจะไม่ทุกข์ แล้วคุณจะเห็นเลยว่า ฉันอยู่นอกเหนือสถานการณ์เพียงแค่เราเห็นเหตุการณ์นั้นเท่านั้นเอง เพราะคุณจะเบื่อถ้าคุณไปโฟกัสที่เขาอะเราพยายามแบบเฮ้ยฉันไม่ใช่แบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาพูด อีกแบบเนี้ยเขาไปพูดกัดคนอื่นไปพูดว่าคนอื่นนะเฮ้ยแต่มันเหมือนมันโดนเราอะไรอย่างเงี้ยคุณก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจรู้สึกอันนั้นแล้วใช่ไหมจริงๆก็เลยว่าถ้าคุณปล่อยปุ๊บคุณจะเห็นเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องของเรา เราเป็นเรานี่แหละสร้าง power ในตัวเราให้มากที่สุดอยู่กับเราอยู่กับเนี่ยอยู่กับตัวตนของคุณน่ะราชาถือเหรียญเนี่ย มีความสุขฉันสบายอ่ะฉันมีความสุขอ่ะ คนอื่นเขาจะมีความสุขในแบบของเขาก็มันคือความสุขของเขาก็ยินดีกับเขา แต่ความสุขของคุณคุณต้องรู้ว่าความสุขของคุณอยู่ตรงไหน หามันให้เจอเท่านั้นแหละแล้วทุกอย่างมันจะคลี่คลายเราจะมีความแตกต่างที่ทรงคุณค่ากันทุกๆคน ราชาถือเหรียญเนี่ยคุณเนี่ยมีคุณค่านะโคตรมีคุณค่าเลยแม่หมอพูดคำว่าหยาบๆแบบนี้โคตรบางคนบอกว่าหยาบนะแต่มันคือคำว่าโคตรมันคือแบบ คือมันเยอะอะคุณเข้าใจไหมมันไม่ใช่แบบเพียงแค่เล็กน้อยอะ แต่มันยาวนานมาระดับจิตวิญญาณของคุณผ่านยุคผ่านสมัยมาแบบนั้น ทำอะไรก็ทำไปเถอะ ทำในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยากจะ เอาความรู้ของตัวเอง ไปสร้างความรู้ให้กับคนอื่นจะเปิดคอร์สเปิดอะไรก็เปิดไปเถอะ ไม่ต้องไปแคร์หรอกคนที่บอกคนเปิดคอร์สว่าเป็นคนไม่ดีอ่ะ ต้องถามว่าเขาได้ทำประโยชน์อะไรให้กับคนอื่นบ้างไหมนอกจากวันๆมานั่งว่าคนอื่นเขาเนี่ยคุณก็มองแค่เนี้ย แล้วก็ยึดมั่นกับความแตกต่างยึดมั่นกับสิ่งที่ตัวเองจะต้องทำอะไรล่ะเสียงข้างในอ่ะเสียงข้างในของคุณนะมันบอกอะไรคุณคุณก็ทำแบบนั้นแหละก็อย่างที่บอกไปไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอ่ะคุณเปิดคอร์สคุณก็ไม่ได้ไปแบบว่าไปบังคับดูดเงินเขาจากตรงนั้นตรงนี้บังคับให้เขามาเรียนไม่อ่ะไม่ใช่คนที่เข้ามาเรียนกับคุณน่ะ เขาก็คือคนที่ ชอบคุณเขาอยากที่จะ ได้รับความรู้เพิ่มเติมจากคุณหรือคุณถ้าคุณไม่ได้เปิดคอร์สอะไรเลยสิ่งที่คุณให้อ่ะฟรีๆกับคนอื่นเนี่ย ที่คุณคิดว่าคนอื่นได้รับประโยชน์ก็โฟกัสไปที่คนที่ได้รับประโยชน์นั่นแหละไม่ต้องไปโฟกัสที่คนที่แบบว่าเธอพูดแบบนี้ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยขอเพียงแค่อย่าไปวุ่นวายกับชีวิตของคนอื่นอย่าไปตัดสินชีวิตของคนอื่น เพราะเราก็ไม่ชอบให้ใครมาตัดสินเราก็ไม่ชอบเห็นคนอื่นมาบูลลี่เรามันฉันใดฉันนั้นน่ะ ราชินีถือเหรียญเมื่อกี้ราชาถือเหรียญ แล้วก็10ไม้เท้า หนักแน่นและมั่นคงให้มากพอทำในสิ่งที่ตัวเองรักทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำตามเสียงเรียกร้องของตัวเองทำตาม passion ของตัวเอง ได้เลย จัดไปจัดไปได้เลย The High Priestess เป็นตัวของตัวเองฉันเป็นฉันน่ะฉันจะเกิดมาเป็นแม่มดอ่ะฉันจะเกิดมาเป็นแม่หมออ่ะฉันจะเกิดมาเป็นอย่างเงี้ยเธอจะให้ฉันไปเป็นผู้ตื่นรู้ในศาสตร์ไหนจะให้ฉันไปบวชฉันก็ไม่ไปอะไรแบบเนี้ย ฉันจะเป็นพระอ่ะฉันก็เป็นพระอย่างเงี้ยฉันจะเป็นแม่ชีฉันก็เป็นแม่ชีอย่างเงี้ย ฉันจะเป็นใครก็ได้อ่ะคือฉันก็เป็นแบบนั้นแหละก็คือเป็นแบบนั้นแต่อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะในความแตกต่างมันไร้ ซึ่งคุณค่า เราต้องโฟกัสคุณค่าของแต่ละคนดีกว่าแล้วคุณจะเห็นถึงความแตกต่างของแต่ละคนที่มันมีคุณค่ามากๆคนที่เขาชอบงานศิลปะคนที่เขาชอบร้องเพลงคนที่เขาชอบเป็นนักพูดคนที่เขาชอบเป็นนัก สร้างแรงบันดาลใจคนที่เขาสอนความรู้ต่างๆใดๆก็ตามทุกคนความแตกต่างของคนบนโลกใบนี้เยอะมากๆ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน สนับสนุนคนที่เห็นต่างไม่ได้ก็จงสนับสนุนตัวเองให้มากพอ เลิกใส่ใจคนที่เขาคิด ต่างออกไป เลิกไปแคร์คนที่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ มันจะทำให้คุณค่าของคุณมีมากขึ้น และสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก คุณเป็นคนที่มีเซนส์ มีสัญชาตญาณดีเยี่ยม เป็นคนที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ความแตกต่างของคุณเนี่ยมันเป็นเสน่ห์ของตัวคุณ มันคือคุณค่าที่ คุณมีกินมีเก็บมีใช้เหลือเฟือ เผลอๆมากกว่าคนที่เขาบูลลี่คุณอีก มากกว่าคนที่เขาเห็นต่างกับคุณอีก ดังนั้นจำเอาไว้นะ keyword ในวันนี้ ความแตกต่างที่ทรงคุณค่า หมายถึงคุณจะต้องเคารพความแตกต่างของคนอื่น ถ้าเราเคารพความแตกต่างของคนอื่นไม่ได้ จงโฟกัสและเคารพความแตกต่างในตัวของเรา คุณค่าในตัวของเราที่เรามี คนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเรา เราเห็นคุณค่าในตัวเราเท่านั้นพอ คนอื่น ถ้าเรารู้สึกว่าเราสนับสนุนเขาไม่ได้เราก็ต้องปล่อย แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณจะเข้าใจความรู้สึก คุณจะเข้าใจ คุณจะเห็นถึงความแตกต่าง คุณจะเห็นถึง ข้อดีของแต่ละคน มีความสุข โลกมนุษย์ใบนี้จริงๆแล้วสวยงาม โลกมนุษย์ใบนี้จริงๆแล้วน่าอยู่ น่าอยู่มากกว่าที่คุณคิด ถ้าคุณเข้าใจความแตกต่างได้ มันจะน่าอยู่มากกว่าคุณคิด เยอะ ในภาพ ที่คุณจะได้ไปเห็น คุณจะรู้สึกว่าคุณมาเที่ยวบนโลกมนุษย์ใบนี้ มันชื่นใจ ได้มาเที่ยวบนโลกมนุษย์ใบนี้ มุมมองคุณจะเปลี่ยนไป คุณได้เป็นตัวของตัวเอง คุณได้เห็นคุณค่าของตัวเอง ถึงแม้ตัวของคุณจะแตกต่างกับคนอื่น มันจะมีคนที่เห็นต่างไปอีกร้อยแปดพันเก้าก็ตาม แต่ สิ่งที่คุณเกิดมาคุณไม่ได้จะต้องเป็นเหมือนคนพวกนั้น คุณเป็นตัวของตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าโลกใบนี้คือ สถานที่ท่องเที่ยวของคุณ มาสร้างประโยชน์ มาท่องเที่ยว มามีความสุข เหมือนนั่งอยู่ ในชายทะเล เหมือนนั่งอยู่บน ภูเขาสวยๆ บรรยากาศดีตลอดเวลา เพราะจิตใจคุณสบายๆ ไม่มีที่ไหนสวยงาม ได้เท่าที่นี่แล้ว ณ ปัจจุบัน สิ่งที่คุณจะไขว่คว้าที่มันนอกโลกใบนี้เราก็ไม่รู้มันจะสวยงามเท่านี้หรือเปล่า ในเมื่อเราลงมาแล้วเนี่ย แสดงว่าเราเลือกแล้ว ที่ว่าดีที่สุดสำหรับเรา ศรัทธาตัวเองแบบนั้น ฉันเลือกลงมาแล้วมันต้องดีสิ ฉันไม่ใช่คน ที่แบบจะมาทำอะไรง่ายๆ จะเลือกแบบโอ้โดนเขา บังคับมามันก็ไม่ใช่ แน่นอนที่สุดมันไม่ใช่ เพราะคนที่เข้ามาชมคลิปของแม่หมอไม่ใช่แน่นอน พวกคุณมีเป้าหมาย พวกคุณมีจุดประสงค์ ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายไม่มีจุดประสงค์ คุณจะไม่ฟังคลิปแม่หมอแน่นอน แม่หมอเชื่อแบบนั้น และแม่หมอก็ขออวยพรเนี่ยให้คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเป็นตัวของตัวเอง สภาวะของคุณคุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครเลย คุณอาจจะยิ่งใหญ่กว่าคนอื่น หรือคนอื่นอาจจะยิ่งใหญ่กว่าคุณนั่นก็ไม่ใช่หน้าที่ที่คุณจะต้องมาวัด ดังนั้นจงอยู่ในตำแหน่งของตัวเองแล้วทำตำแหน่งของตัวเองให้ดีที่สุด ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นั่นคือปัจจุบัน นั่นคือสิ่งที่เกิดประโยชน์ที่สุด นั่นคือความแตกต่างที่ทรงคุณค่าที่สุด ของคุณ นะคะ ก็วันนี้คลิปนี้ก็ข้อความแม่หมอก็หวังว่าคุณจะได้ประโยชน์อะไรกลับไปไม่มากก็น้อย มีความสุขกันมากๆ เป็นตัวของตัวเอง สร้างสรรค์สิ่งดีงามบนโลกมนุษย์ใบนี้ คุณเป็นอีกหนึ่งแสงสว่างที่อยู่บนโลกใบนี้ ก็จงเปล่งแสงสว่างของตัวของคุณเอง ให้ผู้อื่นได้เห็นความสวยงามของแสงของคุณ และคุณต้องเห็นแสงของคุณ อย่างอิ่มเอมใจด้วยนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ